สัมมาอะระหัง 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 บทแผ่เมตตาให้กับตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนินทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ